เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆ ได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok V Return นะครับผม วันนี้ขออนุญาตรวบรวมเรื่องราวที่มีคนถามหมีมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้หมีบอกจริงนะหมีเข้า iOS มานี่หมีหลุดรัวมากเลยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะทำคอนเทนต์ไม่ได้เนี่ยแหละ เดี๋ยวหมีขออนุญาตปรับกราฟิกก่อนครับ อยู่ไม่ได้แล้ว กูต่ำเลยไม่เป็นไรครับ ภาพอาจจะไม่ดีนิดนึงต้องขออภัยนะหมีไม่ไหวว่ะหมีก่อนอัดนี่หมีหลุด3รอบแล้วอะ หลุดจริงนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับ หลุดจริงนะครับ เอฟเฟกต์เสียงกูยอมทุกอย่างเลยตอนนี้นะ ขอให้อัดได้ก่อน จำนวนเอฟเฟกต์โอ้โหเอซ่าต่ำเลยครับ สมาชิกต่ำสุดๆเลยครับ อ่ะโอเค อ่ะ iOS หลุดลองทำตามนี้ดู อันนี้คือหมีลองแบบนี้แล้วมันก็ไม่ค่อยหลุดนะ แต่ภาพก็อาจจะแบบว่าเนิร์ฟไปสักนิดนึงนะครับ โอ้โหทำไมยัง lag อยู่เลยวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่เฮ้ยดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ โอ้โหลื่นปื๊ดเลยว้าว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  อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนจะเข้าเนื้อหาเรื่องราวที่เพื่อนๆถามหมีใต้คอมเมนต์นะครับ เยอะเลยแหละวันนี้นะ ก่อนจะใช้ถ้าจะบอทเกมนี้หมีแนะนำ UgPhone เลยครับ ก็ระหว่างหมีมาบอท iOS กับหมีเปิด UgPhone หมีไม่หลุดนะ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องใช้ ตั้งแต่ ขั้น MVP ขึ้นไปนะครับ ถ้า UVP มีหลุดนะ ถ้า MVP ไม่หลุดเลยครับหมีใช้บอททั้งคืนสบาย ไม่ต้องมานั่งเปิดใน iOS หรอกเสียเวลานะครับ ดาวน์โหลดใต้คอมเมนต์ได้ครับแล้วชีวิตเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องราวหมดวันนี้คือย้ายตีบวกได้ไหมอ้าวย้ายตีบวกได้ไหมหมีเล่นถึงตอน closed beta 50 ไม่มีย้ายตีบวกนะครับ ถ้าเราจะอย่างนี้เราก็ต้องตีอาวุธใหม่เลย เพราะฉะนั้นนี่หมีขออนุญาตแนะนำว่าถ้าเราจะทำอาวุธเนี่ยกับของใส่เนี่ยให้อยู่นานๆเนี่ยทำเช่นไรนะครับ อาวุธเนี่ยจำเป็นต้องเปลี่ยนทุก 10 เลเวล แต่ว่าเวลาเพื่อนๆตีบวกบวกแค่ 8 พอ เพราะบวก 8 มันไม่ได้เสียอะไร เราหาหินตีบวกได้จากอะไรก็คือการฟาร์มนะครับ เพื่อนๆกดคำว่าการสลายครับนี่เห็นนะ เราจะได้หินมาอยู่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆตีตั้งแต่บวก 9 ไปเนี่ย มันจะต้องใช้หิน craft ระดับสูงขึ้นไปใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็มากด craft นี่เห็นไหม นี่เอา Stardust เปลี่ยนเป็น Star Fragment ในการตีบวกครับ ถ้าเกิดจะเอาตีบวก1ถึงบวก8ก็เอา Star Fragment ไปย่อยเป็น Stardust แค่นั้นเองครับ เดี๋ยว เราทำวัตถุดิบเดี๋ยวค่อยทำอีกคลิปนึงนะ เอาตอนนี้ให้ไม่หลุดก่อน เพราะนั้นย้ายบวกได้ไหมย้ายไม่ได้ครับ หรืออนาคตเขาอาจจะมีของย้ายหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าเป็นผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยมีแนะนำว่าเอาแค่บวก8ก่อน บวก8ก่อน นี่อย่างหมีเนี่ยหมีจะตีอาวุธครับเอาบวก8ก่อน ทำไมเอาบวก8ใช่ไหมครับเหตุผลเพราะว่าบวก8ไปบวก attack เยอะเห็นนะถ้าบวก16จะบวก crit damage คือหมีจะบอกว่า ถ้าเป็นสุลต่านนะเขาเล่นได้ครับตี3 32เล่นทีละขั้น10ขั้น10ขั้นได้แต่ว่าเป็นสายฟรีหมีแนะนำแค่บวก8พอแล้วเดี๋ยวเอาไว้มันตันเท่าที่หมีดูตอนนี้มันตัน80หรือเปล่านะเพราะว่าเห็น top save อีก เซฟหนึ่งอ่ะเขา80ไม่รู้ว่าจะมีเพิ่มหรือเปล่าถ้าเป็นจะเอาแบบบวก32เอาแบบ end game และแนะนำว่าให้เลเวลตันก่อนแล้วค่อยทำทีเดียวเลยครับในช่วงนี้เอาแค่บวก8ก็เพียงพอแล้วอันนี้มีแนะนำเฉยๆนะถ้าสุลต่านก็จัดไปได้ถ้าจะโฟกัสตอนนี้จริงไปโฟกัสการ์ดที่ดีครับการ์ดที่ตรงสายเราบวก attack 5% อะไรพวกนี้เพราะว่าการ์ดพวกนี้มันใส่แล้วมันเปลี่ยนได้ถูกป่ะมันดีกว่า หมีแตกกระจุยมากเลยหมีเลยต้องแบบว่าใส่ใบกันแตกมันจะได้บวกไม่ลดนะครับขออนุญาตบวกแค่8พอ โอ้โหดูดิ เพื่อนเปลืองเงิน โอ้ย โอ้โหหลุดอีกแล้ว เศร้าตายเลย มีทำเซตเดี๋ยวเพื่อนๆไปตีบวกเองนะอันนี้หมีคือแนะนำแค่ตีบวก8พอครับสายฟรีทำเซตอ้าวเปลี่ยนอาวุธทุกบวก8ถูกไหมครับก็อันนี้เดี๋ยวหมีไปเปลี่ยนธนูจาก40เป็น50ต่อไปเซตที่หมีใส่53ชิ้นนะนี่53ชิ้นนะครับ53ชิ้นแล้วก็ใส่42ชิ้นเพื่อจะเอาโบนัสเซตอันแรกเห็นป่ะบวก DEX มันจะยิงแรงๆครับแต่บางคนอาจจะใส่ครบเซตก็ได้แต่ถ้าเป็นสาย skill ADL จะเอาไปทำไม speed อะใช่ปะ แล้วก็ตีแค่บวก8พอครับแล้วก็ใช้ยาวเลยแล้วก็รอไปเปลี่ยน60-70เลยทีเดียวแค่นี้ก็สบายแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงเรื่องประดับคนถามนะประดับหาจากไหนนะครับ นี่เพื่อนๆมาคุยกับ NPC ตัวนี้เลยครับ กดคำว่า crafting นะครับแล้วเสร็จแล้วกดคำว่าทั้งหมด ว่าจะไม่หลุดใช่ไหมเนี่ย ใช้งานนะครับ จริงๆมันประดับมันมีตั้งแต่ใส่40แล้วแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าจะเอาดีๆก็คือ50ไปเลยครับนี่ ประดับที่มีใส่อยู่นะครับวิธีการหาก็คือกดไปที่แปลนเลยครับมันก็จะมีบอกอยู่แล้วเห็นไหมนี่สงครามฟอนเทล่าคุ้มกันฟอนเทล่าก็จะเริ่มวันอย่างวันเสาร์ นี่ครับวันเสาร์เห็นไหมนี่สงครามป้องกันฟอนเทล่าตอน10 โมงก็เนี่ยแหละ ที่มีลงคลิปไปก็น่าจะจบไปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปลงเลยครับ ของอย่างอื่นหาจากไหนนี่เลยครับเห็นไหม Battlefield ว่า Colossus Soldier อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่เป็นประดับหมดเลยครับเห็นไหม Battle of Valhalla พวกนี้เพื่อนๆต้องหาเวลาลง แต่ถ้าเกิดสมมติลงไม่ได้ทำไงครับก็ไปซื้อของไปซื้อในตลาดก็ได้ก็ซื้อตลาดทำไงกดขวาบน กดเมนูครับ เสร็จแล้วกดคำว่าตลาดคำสั่งแรกครับแล้วกดคำว่า accessory อาจจะพูดเร็วนิดนึงนะขออภัยเดี๋ยวกลัวมันหลุด อย่างเพื่อนๆสามารถซื้อได้เลยครับ โอ้ใส่ M Tag โอ้โห M Tag หมดเลยเหรอ พยายามดูสายอะถ้าเป็นสาย P Attack ก็กดครับ ถ้า M Attack ก็ไม่ต้องแค่นั้นเองครับ จบเรียบร้อย ประดับก็ตีบวก8ครับ เพราะว่ามันจะได้โบนัส Attack เยอะมากนะครับ เดี๋ยวมีเปิดของหมีให้ดูนะ นี่นะ หมีบวก8แล้วไอ้บวก7นี่ว่าตายแล้ว เดี๋ยวหมีต้องไปตีบวกทีนึงนะครับ จริงมันกดตีเองได้เห็นไหมหลอมแร่ขวาล่างนะกดตีเองได้เลย อย่าลืมใส่กันแตกด้วยนะครับแต่มันจะแตกจริงแต่บวก8ขึ้นไป โอ้โหไอ้เหี้ยติดหน่อยดิ ขายอีกแล้ว50อันนี้เท่าไหร่วะโอ้โห900เลยเหรอ หมีไม่อยากเติมแล้วหมีเกียจเติมมา มาดูเกมแล้วหมีก็ไม่รู้จะเล่นได้ยาวหรือเปล่าอ่ะ โอ้โห นี่แตกรัวๆเลยนะเนี่ยตั้งแต่อัดเนี่ยแตกรัวๆเลยครับแตกแบบ แตกแล้วแตกอีกอ่ะ <laughs> อ่ะซื้อตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆที่ ถ้ามันแตกอ่ะ เอ๊ะมันมีแบบซื้อเหมาไหมวะไม่มีนะใช่ปะ หมียังไม่ได้ดูให้ถี่ถ้วนเลยแต่ไม่น่ามีอ่ะ เนี่ยซื้อผ่านตรงนี้ครับโอ้โหกู ถามจริง หินแดงนี่แทบไม่ได้ใช้อันนี้มีเติมไปแค่หลักพันนะอันนี้หลักพันยังไม่ถึงยังไม่ได้อะไรมากมายครับเพราะมันก็เล่นได้แล้วมันไม่จำเป็นต้องแบบเติมเยอะอย่างที่หมีบอกไง อ่ะตีหลุดอีกแล้วโอ้ยไม่ไหวแล้วหาประดับยังไงอะไรยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวมีอนุญาตพูดแป๊บหนึ่งนะครับหาประดับจาก กดนี่กด field ครับกดเมนูกด field เสร็จแล้วกดที่อัมบารานี่เห็นไหมครับ อาวุธ60จะอยู่ที่นี่ได้เองเพื่อนๆก็มาล่าที่นี่ครับต่อไปในส่วนดันมันจะมีเครื่องหมาย question mark เพื่อนๆเห็นกลางบนไหมมันจะขึ้นมาอยู่แล้วก็ของ40หาจากมายาแล้วก็50หาอีกบอสหนึ่งแต่ว่าเพื่อนๆสามารถซื้อในตลาดได้นะครับเนี่ยเพื่อนๆกดซื้อได้เลยเนี่ย แนะนำคนไม่ค่อยขายเป็นของหรอกให้ไปกดดูที่ recipe ครับ recipe แป๊บนึงนะครับ นี่ material ครับแล้วก็กด search เลย นี่กด search เลยครับแล้วก็หาเลยครับของอาชีพเราหา40 50อะใส่ไปก่อนตอนนี้นะครับ พยายามใส่ mix กันเพราะว่าหมีใส่ mix นะมันใส่ mix มันทำให้ยิงแรงมากเลยครับเนี่ยดอกหนึ่งแบบ skill ทีก็เนี่ย4,000-5,000-6,000อะ อันนี้ยังทำอาวุธไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตตีอาวุธต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะไม่ <laughs> กูจะไม่ได้เล่นโอ้โหตะกี้ตีแตกไปแล้วนี่หว่า นี่เขาบวก7เองอะไอ้เหี้ย กูร้องเป็นภาษาชาวบ้านแล้วเนี่ย อันนี้อะไรวะตีบวกรวดเร็ว อ๋อ ของหมดของย่อยหมดหมีกลับเมืองไม่ได้เอาหมีใช้ไปแล้วครับไม่เป็นไร ติดอย่างนึงแล้วครับเราได้เล่นอย่างนึงเย่บวกเกมนี้มันก็ตึงอยู่นะเพื่อนๆอ่ะบวก8ต่อ กูต้องใช้อ่ะเอาติดไปอ่ะกูยอมเอาติด เยี่ยมครับเราก็จะได้ของ เอาไว้ใช้แล้วทีทำไมตีที่เมืองมันแตกกระจุยเลยวะแปลกเนาะทำไมตีข้างนอกติดตลอดเลยตลกดี ใส่ธนูใหม่ครับออกอาวุธจริงๆมันมี option หมีจะไปกดให้ดูเนี่ยเดี๋ยว option เดี๋ยวไปคลิปหน้าแล้วกันทีเดียวเลย ทำไงต่อครับเราก็เอาการ์ดออกครับของเก่าออก ของเก่าอยู่ไหนวะ เอ๊ะมีใส่ค่าเด็กเองเหรอวะทำไมมันขาดจังวะกู นี่ครับหาอะไรที่มันบวก attack เยอะๆครับ หมีไม่ได้ hunter ไม่ได้ M attack ไง เนี่ย begin ไปก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไรใส่ไปก่อน แล้วก็เป็นประดับบวก8นะครับเห็นไหม ประดับบวก8ข้อดีก็คือว่า attack จะบวก 21% ซึ่งดีมากครับถ้าใส่2ข้างนี่ damage ล้นเลยนะ เราดูดิมียิงทีเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยตะกี้ยิง900ขึ้นมา1,000แล้วเนี่ย skill มันจะแรงเลยครับเดี๋ยวดูนะ นี่ 9,000 ครับเห็นไหมยิง damage ขึ้น 9,000 นี่ไม่คีนะตะกี้ถ้าเกิดสมมติหมียิงติดคีก็ 9,000 ก็ขึ้นหมื่นก็ขึ้น 20,000 เลยทันทีนะครับเพราะมันคิดค่าคี damage ด้วยนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนการหาแต้ม ลงดัน PK นะครับจากไหนใช่ไหมครับ ภารกิจนะครับนี่แต้มหาจากตรงนี้ครับเจ้า Time Tuner เนี่ยหาจากการที่เพื่อนๆจะต้องลงดันอะไรก็ได้ให้ลง3รอบครับแค่นั้นเองก็จะได้บวกอีก15นาทีนะครับดัน PK หน้าตาเป็นอย่างไรก็ กดพื้นที่เลยครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นรูปที่เป็นรูปส้มไหมเห็นนะ ที่เป็นอักษรสีส้มนะครับที่เป็นคล้ายๆวาร์ปส้มเห็นไหมอยู่ตรงซ้ายบนเนี่ย2อันอันนี้ใช่ครับก็ เขาจะใช้ลงดันตรงนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่เร็วว่ายังไม่ถึงก็ดูดันมายาก็ได้ครับ นี่มายาก็จะเป็นในส่วนนี้เห็นไหมครับ PK นี่ Ant Hill PK Zone ซึ่งวันหนึ่งมันจะรีให้30นาทีอยู่แล้วเพื่อนๆก็ได้รายวันอีก15นาทีนะครับ ต่อไปเป็นส่วนการ์ดบอสหามาจากไหนหมีก็มีอยู่ใบหนึ่งนะ หมีก็เปิดสุ่มได้เนี่ยแหละงงเหมือนกันว่ามันได้ได้ไงไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยการ์ดบอส NSS นะครับ การ์ดบอสหาจากไหนก็เป็นในส่วนการเปิดร้านเปิดจากตู้ครับ นี่ครับ ก็จะมีโอกาสได้การ์ดบอสแต่จริงๆมันออกยากมากนะ SSS อะประมาณนี้นะครับเห็นขายกันอยู่ประมาณ 2,000 เพชรฟ้าถึง 8,000 เพชรฟ้าประมาณนี้นะครับแล้วอันนี้แล้วแต่งานนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคำถามการสร้างของระดับม่วง 50 60 มีบอกแล้วก็คือมาตีบอส map นะครับแล้วก็ของ 50 40 ก็ไปตีมายาแล้วก็อีกบอสหนึ่งหรือไม่ไปดึงในตลาดก็ได้ ส่วนประดับก็เพื่อนๆอย่าลืมลงอีเวนต์ด้วยนะครับอย่าลืมลงอีเวนต์ด้วยนะปกป้องฟอนเทล่าอะไรพวกนี้ตี castle อะไรแบบนี้แค่นี้จบแล้ว ใบสร้างอาชีพอื่น ใบสร้างอาชีพอื่น drop ใบสร้างอาชีพอื่นมาใช่ไหมเราไม่สามารถทำได้ทำยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หมีเครียดการหลุดมาฮะหมีก็ได้อยู่ไอ้พวกแบบของอาชีพอื่นของเราทำไงใช่ไหมครับกดไปที่โลกเลยครับทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วนะบางคนไม่ทราบไม่เป็นไรครับไม่ว่ากัน กดไปทั้งหมดครับก็พิมพ์โลกเลยก็ได้เนี่ยพิมพ์โลกเลยเนี่ยแล้วก็บอกครับผมมีอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติหมีขาดกางเกง archer ใช่ป่ะหมีมีกางเกงแอดหมีก็พิมพ์เลยครับผมมีกางเกงแอดครับใครมีกางเกง archer แลกแค่นี้ครับจบแล้วก็เราแลกของกันระบบประชาธิปไตยแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคำถามที่คนถามมาเยอะนะจริงๆตอนนี้ถ้าเพื่อนๆทำเซตเนี่ย40-50ใส่มิกกันได้แค่นี้ก็โหดแล้ว แล้วก็ไปตีบวก8ให้จบครับตีบวก8จบได้ก็จบแล้วแล้วก็ไปทำประดับ2ชิ้นประดับมันบวกเยอะเกมเนี้ย เนี่ยทำประดับเสร็จแล้วก็ มันจะได้สร้อยแล้วก็ไอ้ผ้าคลุมเนี่ยลงกิจกรรมครับ ประมาณนี้นะเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ